สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็พามาชม หนุ่มรอนะครับ 6 เชือกอยู่ตรงนี้นะครับ เขียนลายนะครับ เขียนลาย แต่งรอกันนะครับ ที่กำลังเขียนอยู่นี่ก็คือ พายมงคลนะครับพายมงคล ส่วนนู้นก็เป็นออมทอง แล้วก็ใบทอง ขวัญเงินนำโชค โชคทวีนะครับ ก็จะเขียนกันแบบ หลากหลายลวดลายกันนะครับ มีช้างมาเยอะนะครับวันนี้ อยู่ที่สนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ เยอะแยะมากมาย ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เยอะนะครับ หลายสิบเชือกนะครับ แต่ว่าอยู่ตรงนี้ อยู่ใต้ อารังคานี้ก็คือมีอยู่ 6 เชือกนะครับ ก็จะมีพี่ โชคทวี พี่นำโชคนะครับ มาเรามาสองหนุ่มนะครับ ชมแต่ละเชือกว่าลายแบบไหนนะ อันนี้ก็ เป็นลายแบบ โบราณโบราณหน่อยนะครับ เขียนแบบง่ายๆนะครับ นี่เป็นใบทองนะครับ ใบทอง ขวัญเงิน ออมทองอยู่ทางนู้นนะครับ ใบทองก็จะเป็นโทนสีแดงขาว แดงขาว สวย แดงขาว อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ วาด 3 วันแล้ว สอง โอ้ <laughs> ขวัญโคกนะครับ กับ น้องขวัญเงินนะครับ พลายขวัญเงิน แต่งเติมนะครับ ลาย เราจะใช้เป็นสีน้ำนะครับ ส่วนของเราก็เป็น ตอนแรกใช้ขมิ้นกับ ปูนนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยติดนะ ก็เลยเอาสีขาว สีน้ำสีขาวมาเติมอีกหน่อย แล้วก็ ตัดขอบด้วยขมิ้นนะครับ จะได้แบบ แปลกๆเข้าหน่อยนะ เพราะว่าแดงขาวก็เยอะนะครับ เยอะแล้ว จะได้มีหลายๆแบบกัน ส่วนมงคล ไอพลายไมเคิลนะครับ ไมเคิลนะครับ ก็เพิ่งมาถึงนะครับ อันนี้ควาญเขาจะศิลป์อยู่แล้วนะครับ ศิลป์อยู่ด้วยนะครับ ก็จะวาดง่ายหน่อย ก็คนเขาศิลป์อยู่แล้วนะ เขา แป๊บเดียวนะครับนี่ เขาจับพู่กันเขาก็เกือบเสร็จแล้วนะ ของเราวาดเป็นชั่วโมง เขาวาดแค่ไม่กี่นาทีก็ จะเสร็จแล้วนะครับนี่ ว่า พี่ควาญบ่าวเขาศิลป์อยู่แล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว
เต็มเลย <laughs> ยาเต็มเลย
หกเชือกตรงนี้ก็คนละลายคนละแบบกัน
ความสามารถเลย
ส่วนสองหนุ่มเราก็นะ พี่นำโชค โชคทวีก็คล้ายๆกันนะครับ นานทีปีหนนะครับ เราก็ออกงานทีหนึ่งก็ไม่ค่อยได้เขียนเท่าไหร่ เขียนแล้วก็ต้องมาเล็งนะมาเล็งหน่อย มันยังไงนะครับ เหมือนง่ายแต่เขียนยากเหมือนกันนะเขียนหน้าช้างเพราะว่ามันไม่เหมือนกับเขียนในกระดาษนะครับ มันมีมุมโค้งมุมอะไรนะ ก็รอกันคนละแบบกันไปนะครับ เราเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ